สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นเลย ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระผงนะครับ รูปเหมือนของหลวงปู่หงส์นะครับ พรหมปัญโญรุ่นพิเศษนะครับ วัดเพชรบุรีนะครับตำบลทุ่งมนนะฮะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมนี่ก็จะเป็นพระผงรุ่นพิเศษนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ แต่ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่หงส์นะฮะ ฝังตะกรุดนะครับ ผมไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ นี่สำหรับด้านหน้านะครับ นี่นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมฮะก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นั่งเต็มองค์อยู่บนใบบัวนะครับ นี่ฐานบัวนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระหนกนะครับ นะฮะเป็นเนื้อผงดำนะครับ นี่นะผงพุทธคุณสีดำนะครับ นี่สวยงามมากๆฮะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลงกล้องกันเลยดีกว่าครับ นี่โอ้โหเนื้อหามวลสารจัดจ้านนะครับ อืมกระหนกนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้มีคำว่าหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับสำหรับด้านหน้านะฮะ สวยงามมากๆนะครับ โอเคครับเรามาชมดูด้านหลังกันครับ สำหรับด้านหลังก็จะเป็น นี่นะครับ หลวงปู่หงส์นะครับเห็นไหมฮะพรหมปัญโยแล้วก็ฝังตะกรุดนะครับ ฝังตะกรุดเงินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่สวยงามมากๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่ามั่งมีนะครับ ผมสีสุกนะครับ นี่นะฮะตรงนี้มีเลขไทยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะแปดสิบเจ็ดนะครับ นี่เป็นอายุของหลวงปู่หงส์นะครับ ที่ออกวัตถุมงคลรุ่นนี้ออกมานะครับ นี่นะครับ มั่งมีนะครับ เห็นไหมครับ สีสุกนะครับ นี่เป็นตะกรุดเงินนะครับ นี่เห็นไหมฮะโอ้โห ตัวหนังสือก็คมชัดนะครับ หน้าหลวงปู่ก็ คมชัดแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ สวยงามมากๆ ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ นี่นะครับผม สวยงามมากๆนะครับ ขอบ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่นะฮะกล่องเดิมๆเลยนะครับ นี่นะฮะกราบสวัสดีครับ